โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็น้องๆก็อยู่กับพี่ XDiE Channel เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้พี่ก็จะมาแจก mod นะครับผมสองตัวเนาะก็จะเป็นอ่าเอลซูนะครับผมเอลซูกับอ่าไบรท์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเอลซูกันนะครับ ครับผมอ่าเอลซูนะครับผมเอลซูเป็น mod ชนเผ่านะครับ ที่น้องๆขอมา โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นไบรท์นะครับผมไบรท์โทชิโร่นะครับ นี่นะครับ
十番隊隊長、日番谷冬獅郎だ。
โอเคสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าเอฟเฟกต์ skill กันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขออัพ skill กันนะครับเราไปดูกันนะครับผม skill
誰よりも先に俺がこの手で倒す。
แต่เสียงครบนะครับเสียงครบ อ่าโจมตีปกตินะครับผม ก็รู้สึกว่าระยะอ่าได้นะครับผม ก็โจมตีแบบดั้งเดิมนะครับผม เรามาดูระยะไกลดีกว่าครับโอเคก็จะเป็นดาบน้ำแข็งนะครับ โอเค skill เลย อ๋อสวยครับ
しょうがねえな、下がってろ。しょうがねえな、下がってろ。
เห็นไหมมันจะมีมังกร มังกรอะไรมังกรนะครับมังกรบินออกไป หม้อ ส่วน skill สอง
容赦はしねえぞ。
โอเคก็ ครบนะเป็นน้ำแข็งครับ
容赦はしねえぞ。行くぞ。容赦はしねえぞ。行くぞ。
เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแบบนี้ตลอดเลยนะครับผม
容赦はしねえぞ。
หาอะไรทำไม่ไหมครับผมจะได้ไม่เบื่อกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดคลิปมาก็มีแต่ skin กับเสียงเพลงมันก็จะน่าเบื่อไปหน่อยเนาะพูดคุยกันหน่อย <laughs> เอามาดู ultimate กันนะครับผม ultimate skill นะครับ โอเคก็เห็นชิ้นนะครับผมแปลงร่างนั่นเอง <laughs> แปลงร่าง
大グレン氷輪丸。
บินเลยนะครับผมไม่ต้องเดิน
こうなることは分かってたはずだろう。
Kamen Rider Henshin
上等にいたせ氷輪丸。
โอเคก็โจมตีก็จะเป็นหัวมังกรใช่ไหมเนี่ย คือมาดูมาดูกันอีกทีดูแบบชัดๆนะ
大グレン氷輪丸。
มันจะเป็น dragon นะครับผม Ice Dragon นะครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราฆ่าได้นะมันจะ bug ไหม มันไม่ bug นะครับทุกคนเว้นแต่ว่าเราจะอ่าน้องจะได้อยากได้แบบ skin แบบ หน้าปก skin น่าจะเป็นรูปของโทชิโร่นะครับผม แต่เวลาเราฆ่าได้เงี้ยเวลาตัวเราเอ่อตัวที่เราฆ่าได้เนี่ยมันจะ bug นะครับผม
俺のすべきことは
เนี่ย มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราจะเอาไอคอนนะ โอเค อันนี้คือช่องพี่ก็ทำแบบก็ได้ประมาณนี้ครับผมไม่ได้เก่งนะครับผม ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจกันหมดตลอดนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมกิจกรรมครั้งที่สองนะครับพี่ย้ำนะครับ วันที่สิบหกพฤหัสบดีนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองนะครับผมก็เจ้าตัวเอลซูนะครับผม ก็ลืมดูอ่า ท่าบาปก่อน ว้าสวยครับ <laughs> ไม่ได้โม้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูการโจมตีแบบปกตินะครับ โอเคก็ติดนะครับสวย ดีแล้วมันจะมีอ่าเกล็ดนะกระจายออก โอเคเดี๋ยวจะเสียเวลานานนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเร็วๆกันเลย skill หนึ่งนะครับ วางเปิด map นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะจ๊ะก็จะมีเงาของนกนะครับมันบินอยู่ข้างบน โอเคก็จะมีเสียงประมาณนี้ โอเคมาดู มาดู skill สองกันนะครับ โอเคตอนสูงมันก็จะมีเสียงออกมานะ อ่าประมาณนี้ ปิ้ว จริงๆตอนที่เราซูมเนี่ยน่าจะให้เห็นนกที่มันบินอยู่ข้างบนเนาะเห็นไหมมันจะมีแค่เงา โอเคก็ประมาณนี้ครับ skill สองเนาะเดี๋ยวดูให้ยิงแบบนี้ ยิงดู ก็ประมาณนี้นะ เห็นปะพอเวลาซูมแล้วมันจะมีเสียงนะ โอเคมาดู อ่า ultimate ulti นะครับผม โอเคก็ติดเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราฆ่าได้นะ ซูม headshot โอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันนะครับผม mod ตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ let's go การลงนะครับผมทุกคนให้ก็ให้น้องๆนะผมก็ไปดาวน์โหลด mod กันมานะครับเดี๋ยว ไปดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้า แอป ZArchiver นะครับทุกคนซึ่งพี่ก็จะใช้เป็นตัวลง mod นะครับ แล้วมันจะมีเขียนว่า อ่าเจ้าตัว mod เอลซูนะครับผมเอลซูกับไบรท์นะครับก็ตัวนี้เนาะโอเคเนาะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่กดดูตัวนี้โอเคครับกดแตะไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ กดมาที่คำที่ว่าอ่า extract here นะครับผมโอเคก็ กด ติ๊กถูกนะครับผมแล้วก็ replace นะครับเพราะว่าถามว่าทำไมมันเป็นขึ้นอย่างนี้เพราะว่าพี่แตกไฟล์ไปแล้วรอบนึงเนาะ อันนี้ก็เลยมามันพอเราแตกอีกรอบนึงปุ๊บมันจะซ้ำแบบรอบแรกเนาะมันก็เลยขึ้นอย่างนี้เฉยๆถ้าน้องๆไม่ได้แตกไฟล์ก่อนหน้านี้มันจะไม่ขึ้นนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็กดแค่กดติ๊กถูกแล้วก็ replace นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปแบบนี้นะผมถ้าพี่ทำแจก mod พี่จะทำคลิปแบบนี้ไปเลยนะครับผมอาจจะยาวหน่อยแต่ว่ามีสาระเนาะ <laughs> เราจะได้เห็นหน้ากันด้วยแล้วจะได้พูดพูดคุยกันหน่อยนะครับผมจะได้ไม่เงียบเหงานะ มันจะได้ไม่ต้องแบบเออเปิดมาแล้วมีเสียงเพลงแล้วก็ skin ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จบก็แค่นั้น อันนี้เราจะได้พูดคุยกันด้วยโอเคเดี๋ยว แตกเสร็จแล้วก็ มันจะขึ้นตัวนี้นะครับผมโฟลเดอร์สีเหลืองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเออ เนี่ยเอลซูกับไบรท์นะครับผมกดเข้าไปครับผมเราจะเจอคำว่า resources นะครับผมโอเคเราให้น้องๆกดค้างนะครับผมเตะแบบแตะแบบ แชร์หน้าจอเตะแบบประมาณนานหน่อยแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้แล้วกด copy นะครับ แล้วกดตรงช่องข้างบนนะครับผมที่มันเขียนว่า Elsu กับ Bright นะครับผม เลือกมาที่ device นะครับผม memory นะครับ แล้วก็ Android ครับผม data ครับ แล้วก็หาตัวเกมของ อาร์ วี นะครับผม Garena นะครับผม com garena game เค จี จี เอช นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผม โอเค พอถึงหน้านี้ให้กดวางได้เลยครับผมถามว่ากดวางตรงไหนนะครับผมก็นี่ไงมุมล่างนะครับผมทางขวานะครับ มันจะมีปุ่มเขียวๆนะครับ รูปหนังสือเนาะกดกดไปหนึ่งทีนะครับ โอเคก็รอให้มันโหลดเสร็จก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ อ่าใครที่ยังไม่เข้าใจนะผมก็สามารถทักมาในเพจใต้คลิปของพี่ได้เลยนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแวะมารับชมกันนะครับผม อ่ะ อ่า ที่ก็ โอเคเราก็เสร็จสิ้นก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนนะครับผมถ้าใครแบบงงหรือว่าสับสนยังไงก็พยายามดูคลิปซ้ำไปหน่อยนะครับผมก็ถือว่าช่วยช่วยกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ครับใครที่อยากให้พี่ทำ mod ต่อไปตัวไหนผมก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับกด subscribe ตัวนี้นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับผมเพื่อที่ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับผมเวลาพี่อัพโหลดคลิปนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวพี่จะเปิดสร้างให้ได้นะครับเร็วๆนี้นะครับผมทุกคนก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับทุกคนนะถ้าใครอยากได้ mod ตัวไหนนะครับผมคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับโอเคครับรักทุกคนนะครับตอนนี้ก็ good night ครับ เที่ยงคืนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ